อัปเดตข่าวฝนล่าสุด ข้อมูลชัดเจนแล้ว นับถอยหลังอีกสองวัน พายุฤดูร้อนเตรียมกระหน่ำไทย ชุดส่งท้ายของปี และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ กราบสวัสดีวันพฤหัสที่ แปด พฤษภาคมครับพี่น้อง พื้นที่ใดที่รอฝนอยู่ก็อีกไม่กี่วันแล้วครับ ฝนชุดใหญ่นั้นก็จะกลับมาแล้ว ลักษณะของพายุฤดูร้อนส่งท้ายปีเลยครับพี่น้อง จะมีพื้นที่ใดบ้างจากปัจจัยใดบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลกันครับ เพราะว่าในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับ ก็พบว่าในวันนี้ครับ แปด พฤษภาคม วันสุดท้ายที่จะมีอากาศร้อนแบบร้อนจัดนะครับ และวันสุดท้ายของปริมาณฝนน้อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับในวันนี้หลายพื้นที่ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นฝนได้บางแห่งนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นและก็สาระสำคัญที่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่สำคัญคือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับพี่น้อง เก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ข้อมูลฝนหลังจากนี้ไปนะครับ เริ่มชัดเจนมากขึ้นว่าจะมีฝนตกแบบชุกๆยาวๆตลอดช่วงเลยนะครับ ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีความแปรปรวนสูงนะครับของอากาศ เพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ นอกจากนั้นปัจจัยลมที่เป็นลมประจำฤดูฝนก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ลมที่พัดปกคลุมไทยหลังจากนี้ก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นนะครับ หากลมตะวันตกเฉียงใต้นี้พัดต่อเนื่องกันติดต่อเป็นสัปดาห์นะครับ ทางกรมอุตุถึงจะเรียกว่าเป็นลมมรสุมครับพี่น้อง ณ ขณะนี้เราก็เรียกว่าลมตะวันตกเฉียงใต้ไปก่อน และนอกจากนั้นครับในวันพรุ่งนี้ครับ เก้า แล้วก็ สิบ พฤษภาคม คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับ ได้พัดแผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณเวียดนามตอนบนๆนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน แน่นอนครับ มวลอากาศเย็นมาเจอกับอากาศร้อนชื้น ส่งผลทำให้เกิดเป็นแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นนะครับ และก็จะเกิดเป็นพายุฤดูร้อนส่งท้ายปีนะครับ ส่งท้ายฤดูร้อนของปีนี้ครับพี่น้อง หลายพื้นที่จะมีฝนจัดหนัก ฝนตกแช่ได้ครับ รวมถึงลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่บางแห่งนะครับ ก็คือบริเวณพื้นที่ตอนบนทั้งสี่ภาคนั่นแหละครับพี่น้อง หากเกิดเป็นพายุฤดูร้อนจะไม่ถึงบริเวณภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบ เป็นต้นไปนะครับ ลากยาวถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เรียกได้ว่าเกือบ สิบ วันเลยครับพี่น้องที่ฝนจะกระหน่ำหนักนะครับ มีพื้นที่ตกหนักตกเบาสลับกันไปนะครับแต่เป็นปริมาณฝนที่หนักในหลายพื้นที่ครับพี่น้อง ในช่วงหลังจากนี้ไปก็ต้องบอกว่าเป็นมหกรรมฝนก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันจะตกก่อนเข้าสู่ฤดูฝนและแน่นอนครับฝนก่อนเข้าสู่ฤดูกาลย่อมมีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับ ดังนั้นหลายพื้นที่ครับไม่ใช่ฝนที่จะมาเฉพาะฝนอย่างเดียวนะครับบวกกับลมกระโชกมาด้วย แล้วก็ฟ้าคะนองตามมาครับก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับ โดยในวันนี้ครับ แปด พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนนะครับยังคงมีอากาศร้อนในทั่วไป และก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองบวกลมกระโชกแรงในบางแห่งเนื่องจากความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมใต้นะครับพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน สำหรับบริเวณภาคใต้นะครับจะมีลมตะวันตกพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับแต่ด้วยกำลังที่อ่อนลงนะครับทำให้บริเวณภาคใต้นั้นมีฝนลดลงได้ในวันนี้แต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ครับ ส่วนตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ เก้าถึงสิบสาม พฤษภาคมประเทศไทยตอนบนนะครับมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคอีสานก่อนส่วนภาคอื่นๆนั้นก็จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนะครับ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้พัดแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านเวียดนาม รวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ครับในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนั้นมีการสะสมอากาศร้อนไปเยอะครับพี่น้อง สำหรับบริเวณภาคใต้ครับฝนก็จะตกเพิ่มขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและก็บริเวณภาคใต้ด้วยกำลังแรงขึ้นนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง แปด พฤษภาคมครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ได้เจอกับอากาศร้อนแบบร้อนจัด แล้วก็ปริมาณฝนน้อยนะครับโดยบริเวณภาคเหนือวันนี้ก็ยังคงมีอากาศร้อนในทั่วไปส่วนใหญ่นะครับ บริเวณภาคอีสานครับอากาศยังคงร้อนแดดยังคงแรงครับมีโอกาสลุ้นฝนได้บางพื้นที่บางแห่งปริมาณเล็กน้อยพอคลายร้อนได้บ้างครับ บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเช่นเดียวกันครับปริมาณฝนก็จะเล็กน้อยส่วนใหญ่ส่วนบริเวณภาคใต้ครับก็มีโอกาสเจอฝนชุกได้บางพื้นที่โดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนในทั่วไปครับและก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะครับอาจจะมีลมกระโชกแรงได้ ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศร้อนในทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ อาจจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ครับอาจจะมีลมกระโชกแรงได้บางแห่งมีลุ้นครับทางด้านจังหวัด นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรี กาญจนบุรีราชบุรีและก็สมุทรสงครามครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับวันนี้ก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไป แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านจังหวัด ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ อาจมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและก็พัทลุงครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับอุณหภูมิสูงสุดครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ